วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูยำไตปลาญี่ปุ่นกันครับ ตัวเองเนี่ยไม่รู้จักแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณลุงที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำเมนูนี้ให้กิน เราก็เลยติดใจแล้วเวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เลยไปหาซื้อ ผมเชื่อได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยเมนูแบบนี้หากินยากมาก แล้วก็น้อยคนที่จะรู้จัก
ใช่ครับ
โอเคพอเราปั่นเสร็จแล้วนะครับ
เริ่ม
เราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปั่นเนี่ยเทลงไปได้เลยนะครับ
ผสมลงไปเลยครับ
ไม่ต้องกลัวนะว่าหน้าตาไม่ดีหรือเปล่าแล้วไม่เกี่ยวเลยเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องคลุกอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับ
เอาข้าวมานะกินอร่อยมาก อืม ลงตัว สวัสดีครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้วันนี้นะครับ เราจะมาทำเมนูยำไตปลาญี่ปุ่นกันครับเอาวัตถุดิบมีอะไรบ้างเตรียมง่ายมากนะครับ เพราะว่ายำไตปลาญี่ปุ่นนี้มันจะไม่เหมือนไตปลาของบ้านเรานะ ก็คือไตปลาทางภาคใต้เนี่ยอาจจะแบบใช้การต้มใช้การแบบว่าทำความร้อนกับตัววัตถุดิบใช่ไหมแต่ว่าไตปลาญี่ปุ่นมันจะมาเป็นแบบนี้นี่คือเขาอยู่ในขวดเลย เป็นไตปลาสดนะครับ แล้วเขาก็จะเอามายำกัน
คือออกจากท้องมาก็เป็นขวดนี่เลย
ไม่เขาเขาคงเอาไปสับก่อนหรืออะไรเนี่ยแหละพี่ก็ไม่รู้วิธีการทำนะแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้จักแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณลุงที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำเมนูนี้ให้กินเราก็เลยติดใจแล้วเวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เลยไปหาซื้อผมเชื่อได้เลยว่าในประเทศไทยเนี่ยเมนูแบบนี้หากินยากมากแล้วก็น้อยคนที่จะรู้จักนะ
ใช่ ใช่ครับ
ลองให้พี่เทพอ่านข้างขวดได้ไหมว่าปลาที่เขาใช้เป็นปลาอะไรพี่
เพราะว่ารู้จัก ปลาอะไรนะนี้
มันเป็นคันจิอ่านไม่ออกถ้าเกิดเป็นเป็นฮิรางานะ
โอ้โห
โอ้โห
มีความรู้เว้ย
ไงอ่านออกเลย
คันจิพี่เทพอ่านไม่ออกลองคันหูอ่านนิดนึง
อืม ก็ใช้เป็นปลาทองกับปลาลักเล่ ที่เอาออกมาเนี่ยอันเนี้ยที่อ่านดูนะ
อืม
ปลาอะไรก็ช่างเถอะเอาว่าขวดรูปแบบเนี้ยแล้วข้างในเป็นไตปลาแบบเนี้ยอร่อยแน่นอนใครไปญี่ปุ่นอย่าลืมซื้อกลับมาฝากคนที่กับคนที่คุณรักอ่ะทำง่ายๆขั้นตอนในการทำเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
ใช่ ครับ
อ่าขั้นตอนในการทำนะครับนี่เลยอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ
แกะก่อนเลย
ว่าเนื้อของ texture ไตปลาญี่ปุ่นเป็นยังไงมาดูเลยครับ
ใช่ครับ นี่ดู
เดี๋ยวผมเทไปก่อนเลยโอ้โห เทหมดขวดเลยนะเนี่ยมันจะมีความหอม ดูเลยครับ อ่ะเนี่ยตัวไตปลานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ texture เป็นแบบนี้นะฮะความหอมเนี่ยหอมมากเนี่ยเห็นไหม
ลองตักตักดูก่อน
เนี่ย texture ของไตปลาจะเป็นอย่างนี้ครับน่ากินมาก ชิมนิดนึง อืม
เค็มหรือว่า
เค็มก็บอกว่าตัวเนื้อของไตปลาเพียวๆเปล่าๆเนี่ยมันจะเค็ม
ไตปลาไง ใช่ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาก็ต้องดองเกลือมาให้เราแล้วแหละไม่งั้นเนี่ยวิธีการถนอมอาหารมันคงต้องใช้เกลืออยู่แล้วแหละนะครับ
ใช่มันเก็บได้ไม่นานถ้าเกิดไม่ดองเกลือเนาะ
อ่าแล้วตัวปลาเองแบบเหมือนแบบเครื่องในของปลามันก็ต้องเค็มอยู่แล้วแหละนะครับเพราะมันเป็นปลาทะเลนะฮะตอนนี้วิธีการยำนะทำเหมือนซีฟู้ดเลยง่ายมากนะครับอ่ะ
ใช่ครับ มา ไปรูดเลย
เรามีเครื่องปั่นเนาะสำเร็จรูปเสร็จใช่ไหมเรากระเทียมใส่เข้าไปก่อนต้องหนักกระเทียมหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็จะดับกลิ่นคาวปลาไปได้เยอะมาก
แล้วก็ตามด้วยพริก
แล้วก็ตามด้วยพริกเลยใส่ไปเลยนะครับ พริกเอาสีอะไรก็ได้ฮะเอามาใส่ให้มันดูน่ากินนะครับ
ใส่ไปเลย
สีสะเกตได้ไหมครับพี่
สีสะเกตนี่เอาเว้นไว้ก่อนดีกว่านะฮะเอาสีเขียวสีแดงกำลังดี
อืมถือสะเก็ดไปไกลไป
นะฮะ ไกลไปไกลไป อ่ะต่อมานะครับเอาความหอมใส่เข้าไปเลยเอาแต่ใบนะครับ
ใบ ใบผักชี
เฮ้ยผักชีนี่กี่พรรษาครับเนี่ย
อันนี้ <laughs> น่าจะหลายพันสามเหมือนกันเนี่ยพอละประมาณนี้โอ้ไม่มีสาระเลยนะ
กวนตีนขมับแม่ง
อ่ะเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ปั่นละ ใช่
เปิดออกมา เปิดก่อนเปิดก่อน
ไม่ได้ กูก็ว่าทำไมมันนิ่มจังวะ
หน้าตาหน้าตาอาจารย์คือแบบว่ายังแหลกแหลกแล้ว
หั่นให้แบบหั่นให้แบบเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
ทรงพี่เหมือนใน เวลาชาวประมงเขาจะสตาร์ทเรือเหมือนกันนะ
โอเค เรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วโอเคพอเราปั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปั่นเนี่ยเทลงไปได้เลยนะครับ
โกยใส่ไว้ ผสมลงไปเลยครับ
ไม่ต้องกลัวนะว่าหน้าตาไม่ดีหรือเปล่าแล้วไม่เกี่ยวเลยเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องคลุกอยู่ดีนะครับ
ใช่ครับ
อ่าต่อมานะครับเราก็หั่นมะนาวอ่ะพี่เทพหั่นมะนาวให้หน่อยลุยเลย อ่ะบีบบีบมะนาวลงไปหนึ่งลูกเลยบีบไปเลย
อืม
เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้ากันครับ เสร็จแล้วครับโรยน้ำตาลไปนิดนึงนะโรยน้ำตาลลงไปนิดนึง แล้วคลุกลงไป เค็มเจอเปรี้ยวเจอเผ็ดเจอความหอมเข้าไปครับมันก็เลยลงตัว
อร่อยแน่นอน
ใช่จะลงตัวแบบนี้เห็นไหม มันคล้ายๆกับน้ำพริกนั่นแหละ
ใช่แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือยำไตปลาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันวิธีกินก็คือกินกับแตงกวาได้เลยนี่แบบน้ำพริกเลยแล้วก็เอาข้าวมานะกินอร่อยมาก
ใช่ครับ จิ้มกับแตงกวา
อืม ลงตัว
ชิมสิ
อร่อยเหมือนเดิม เจอข้าวสวยร้อนๆนะ เด็ด
อืมฟินเลย
อืม ยังไงก็อร่อยอ่ะ กินตั้งแต่เด็กจนโต
มัน มันมีความเค็มตัดเปรี้ยวแล้วก็มีความหวานนิดนึง
อืม ใช่มีความเผ็ดมีความเหมือนอร่อยมากอะเมนูนี้อย่าลืมนะนี่เลยจำไว้นะคุณผู้ชมไตปลาสดของญี่ปุ่นใครไปอย่าลืมไปซื้อมานี่โลโก้นะของแบรนด์นี้นะ
อร่อยมากครับ
อย่าลืมไปซื้อมานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเมนูยำไตปลาญี่ปุ่นนะครับอ่ะเมนูนี้รับรองอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนครับ
เป็นไงอร่อยนะ
อร่อยมากครับ
กินกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะเพราะว่าพอใครไปญี่ปุ่นเราก็จะให้เขาซื้อเนี่ยมาให้แม่เนี่ยยำให้กินประจำ
ใช่ครับหรือไม่ เราไปเองเราก็ซื้อกลับมาครับ
เออ นะยังไงก็คุณผู้ชมไปญี่ปุ่นกันก็อย่าลืมซื้อกลับมาเอามาทำให้กับคนที่คุณรักกินกันด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับ อี พี หน้าเราจะทำเมนูอะไรกันต่อนะครับก็ส่งเข้ามาได้บางคนอยากให้เราทำเมนูไหนหรือว่ามีอ่าอาหารที่เขาแบบทำให้คนที่คุณรักกินน่ะแล้วมันอร่อยก็ส่งกันเข้ามานะฮะอย่าลืมส่งสูตรมาให้ด้วยพวกเราจะได้เอามาทำให้กับคนที่คุณรักกินบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ทางบ้านถามมาส่งสูตรมาแล้วเสื้อเชิ้ตกับกางเกงมีหรือยัง
เสื้อเชิ้ตกางเกงไม่ใช่สูตรอาหารสูตรอาหาร ส่งสูตรอาหารมาให้เรานะครับเดี๋ยวเราเอามาทำจะได้ให้กับคนที่เรารักกินแล้วก็ให้กับแฟนๆของรายการได้เอาไปทำตามกันนะคร
คัรับ
บยังไงอย่าลืมนะครับใครรักใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ อี พี หน้าจะทำเมนูอะไรติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ
เมนูนี้มันเหมาะกับกินเปล่าๆหรือกินกับข้าวพี่
กับข้าวกับข้าวเพราะมันจะมีความรสชาติจัดอะ
ข้าวได้เปล่าๆก็กินได้
สีเหมือนน้ำพริกกะปิไหมแม่
นี่ต้อง
ปรมาจารย์ปรมาจารย์
เราทานปุ๊บ
อืมหืม
อ่าสบายใจแล้ว
นี่ อาจารย์บอกอร่อยสบายใจแล้ว
อร่อย
อี พี นี้เราจะมาทำซุกี้ญี่ปุ่นให้กับคุณผู้ชมดูกันนะครับนั่นก็คือซุกี้นาเบะนั่นเองนะครับพวกนี้เราไปหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทยเรานี่เขาเรียกว่าเป็นซุปนาเบะนะครับพอน้ำเริ่มเดือดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอานี่เลยไส้วัวใส่เข้าไปก่อน
ครับ ตัด
คือต้องบอกว่าไอตัวซุปนาเบะเนี่ย
หมดเลย
มันสีสันมันจะดูแบบว่าเผ็ดนะจริงๆแล้วมันไม่เผ็ดเลยนะสีสันเหมือนเผ็ดปะ
เหมือน
นะแต่มันไม่เผ็ดนะสีสันเฉยๆ